นี้เวลา15นาฬิกา8นาทีสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานคอม r าทไรท์เป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าด้านเทคโนโลยี ICT ที่บริษัท a r i p จำกัดมหาชนจัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี2543จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่21และเป็นการจัดงานครั้งที่57ภายใต้ชื่อ Commartright สินค้าที่น่าสนใจเช่นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ DIY สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตส mart home เกมแ gadget printer และซอฟต์แวร์งานจัดระหว่างวันที่2 5ถึง28พฤศจิกายนนี้ภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสาธารณสุขในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือโควิดฟรีเซตติ้งใช้เทคโนโลยีคัดกรองจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือเน c t เทคลดการใออัดด้วยการจองคิวเข้างานล่วงหน้าแบ่งรอบเข้าชมรอบละ2ชั่วโมง ให้บริการชำระสินค้าผ่านเทคโนโลยีต่างๆที่สะดวกและปลอดภัยมีจุดพักคอยและแจ้งเตือนเมื่อใกล้เวลารับสินค้าเป็นต้นทั้งนี้ผู้จัดงานหวังจะให้งานนี้เป็นเวทีกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในช่วงสุดท้ายของปีเวลา17นาฬิกา33นาทีสมเด็จพระกนิษฐาาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพาราสุดาสยามบรมราชก,กุมารีสเสด็จออกนาวังสัปปทุม พระราชทานพระราชวรโรกาสให้นายสว่างกองอินกรรมการมูลนิธิเทพร,รัฐเวชานุกูลนำคณะบุคคลเฝ้าทูลรองพระบาทดังนี้นายกฤตฎพงศ์ปานผาประธานกรรมการบริหารบริษัทวียพลายจำกัดเฝ้าทูลรองพระบาททุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพร,รัฐเวชานุกูลนางปรีดาร่องชุมประธานกรรมการบริษัทเพิ่มภูมิวิศวกรรมจำกัดและคณะ เฝ้าทูลลอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลในนิธิเทพรัฐเวชานุกูลนางพิมพ์รัชดาอภิมนตรีธนาประธานบริษัทเ,เวลตี้ครอชจำกัดและคณะเฝ้าทูลลอองพระบาททูลเกล้าทูกลทกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนหมูลในิธิเทพรัฐเวชานุกูลนางสาวอัติภาประภาสวัสดิ์ประธานสถาบันพัฒนาวิสาหกิจร,ร่วมเกล้าและคณะ เฝ้าทุลอองพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลและน้อมกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องผลิตออกซิเจนเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลครั้งที่1ทับสองพมีระเบียบวาระอาทิ การแต่งตั้งกรรมการมูลน,นิธิเทพรัตน์เวชานุกูลการนำเสนอผลการดำเนินงานตามอัตลักษณ์ Modern h e a l h Hospital ของโรงพยาบาลที่มูลน,นิธิเทพรัตน์เวชานุกูลให้การสนับสนุนการรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชานุกูลและการจัดทำผลิตภัณฑ์เพื่อหาไรายได้สมทบทุนมูลน,นิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ซึ่งในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัต์กาแฟชาชทุ่งแก่ร้านกาแฟชาชทุ่งพร้อมอักษรพระนามาพิไทยเพื่อเชิญไปประดับลงบนผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกของร้านกาแฟชาชทุ่งได้แก่เสื้อแก้วน้ำและกระเป๋าผ้าโดยจะเริ่มจำหน่ายในวันที่1ธันวาคม2564เป็นต้นไป ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0928890898หรือติดต่อผ่านช่องทางเฟ e บุ๊กชายทุ่งคอฟฟี่พระราชวงศ์และขร้าราชบริพารใดนสมเด็จพระเจ้าพักินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตราชสุดาสิริโสภาพนวดีบำเพ็นพระกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่96 วันนี้เวลา10นาฬิกาหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคนเสด็จไปทรงเป็นประธานในการพระกุศลซึ่งพระราชวงศ์พร้อมด้วยาคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีทรงบำเพ็ญและบำเพ็ญอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมองกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่96ณพระอุโบสถวัดบรวรนิเวศวิหารในการนี้ทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การบูชาพระพุทธชินสีประธานพระอุโบสถ ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งบรรจุใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนเครื่องสังฆทานพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับประกอบพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่ประสบนิกรในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของราชอาณาจักรในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพได้ทรงกําหนดพื้นที่สําคัญทางยุทธศาสตร์ไว้สำหรับอนาคตแห่งกิจการกองทัพไทยไว้หลายแห่งเช่นพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีและพื้นที่กองทัพภาคที่4จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้น ทรงนำสยามเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับฝ่ายสัมพันธมิตรจนประสบชัยชนะเมื่อวันที่11พฤศจิกายน2461นับเป็นพระราชวีรกรรมครั้งสำคัญที่ทำให้ประเทศสยามได้รับการยกย่องว่าเป็นอาระยะประเทศทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกยุคนั้นทั้งยังเป็นโอกาสให้สยามได้เริ่มแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมในด้านการศาลและเศรษฐกิจการพณิชย์กับประเทศต่างๆจนสำเร็จสมบูรณ์ในเวลาต่อมาจากชัยชนะในครั้งนั้น ประเทศสยามจึงได้เข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ไซ์และได้เป็นประเทศร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาตินับเป็นการยกระดับเกียรติภูมิของประเทศสยามครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในเวทีโลกประบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตกลางดึกของคืนวันที่25พฤศจิกายนเวลา1นาฬก45นาทีของวันที่26พฤศจิกายน2468สิริพระชนมพรรษา45,000รษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ15ปีมีพระราชธิดาพระองค์เดียวซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีก่อนวันสวรรคตเพียงหนึ่งวันคือสมเด็จพระเจ้าพักกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัชราชสุดาสิริโสภาพันนวดี องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานการประกวดเพลงร่วมสมัยและบทกวีฉันทลักการจนะบารมีกวีขีตการต้านมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลงค์กรธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานรางวัลการประกวดเพลงร่วมสมัยและบทกวีฉันทลักตามโครงการรณรงค์มะเร็งเต้านมตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมูล,ลนิธิการจนะบารมีจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนเข้าใจและเห็นความสําคัญของการป้องกันมะเร็งเต้านมให้กําลังใจผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมและนําผลงานที่ชนะการประกวดไปใช้ประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์การป้องกันมะเร็งเต้านม <S <S เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การประกวดการจนะบารมีกวีคีตการต้านมะเร็งเต้านมประกอบด้วยการประกวดบทกวีฉันทะลักษ์ระดับนักเรียนและระดับบุคคลทั่วไปผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเงินรางวัลการประกวดการประพันธ์เพลงร่วมสมัยประเภทบุคคลทั่วไปผู้ชนะเลิศจะได้รางวัลโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเงินรางวัลมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในสตรีทั่วโลก ในปี2020พบผู้ป่วยทั่วโลก2ล้าน3แสนคนต่อปีในประเทศไทยมะเร็งเต้านมพบมากที่สุดในสตรีเช่นกันพบผู้ป่วยรายใหม่22,158คนต่อปีเสียชีวิต8,266คนต่อปีหรือทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม1ราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูล,ลนิธิการชนบารมีจัดทําโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาสให้บริการกับสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในชนบทและพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศทุกวันตั้งแต่เดือนตุลาคม2557จนถึงปัจจุบันได้ออกให้บริการทั้งหมด1,500ครั้ง และสามารถค้นหาผู้ที่เป็นมะเร็งในระยะเริ่มแรกได้จำนวน968รายองค์มนตรีลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดขอนแกน่นที่โครงการฝายห้วยโศกรังพร้อมระบบส่งน้ำบ้านอีโลอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแกน่น นายจรันทดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายอมพลกิติอมพลองคมนตรีรองประธานกรรมการและคณะไปติดตามตรวจเยี่ยมและรับฟังสรุปผลการดําเนินงานในการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมรับเป็นโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรบ้านอีโลขอพระราชทานเนื่องจากขาดแคลนน้นําอุปโภคบริโภคและทําการเกษตร ในปี2561สำนักงานกนปร,รพิจารณาง,งบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายค้อยโศกพลังพร้อมระบบส่งน้ำบ้านอีโลปัจจุบันช่วยให้ราษฎรบ้านอีโล150ครัวเรือน500คนมีน้ำใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอและสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรในฤด,ดูฝนและฤดูแล้งได้อีกด้วย ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานานาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมพบะปะราษฎรโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานานาเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานเมื่อปี2539 ทำให้ราษฎรตําบลละหานนาอําเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นจํานวน2,000ครัวเรือน7,759คนมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอและมีน้ำใช้ทําการเกษตร5,000ไร่ทั้งยังเป็นแหล่งพาะพันธุ์ปลาแหล่งอาหารโปรตีนและทำให้มีอาชีพประมงเพิ่มด้วย องคมนตรีเป็นประธานการประชุมแนวทางพัฒนาระบบปฏิบัติงานในปีงบประมาณ2,565ของมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวงสาขาดีโอสยามและสาขาบองมาเชวันนี้พลเอกกำมปนาศรุติดิษ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมแนวทางการพัฒนาระบบปฏิบัติงานปีงบประมาณ2,565ในรูปแบบการประชุมทางไกล มีผู้ทรงคุณวุฒิอาสาสมัครและหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติของมูลนิธิเข้าร่วมประชุมโดยได้มอบแนวทางในการกำหนดกรอบระบบงานเพื่อความชัดเจนและนำไปสู่ความมั่นคงยั่งยืนเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศมูลนิธิโครงการหลวงยึดตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่9เพื่อให้การสืบสารรักษาและต่อยอด เป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างความสุขแก่ประชาชนสืบสารกำนังปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการทำงานของทุกส่วน บ่ายวันเดียวกันองคงคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวงสองสาขาได้แก่ร้านโครงการหลวงสาขาดีโอสยามซึ่งเปิดบริการมากว่า29ปีและร้านโครงการหลวงสาขาบงมาเช่ซึ่งเปิดบริการมาเป็นเวลา14ปีโดยร้านโครงการหลวงทั้งสองแห่งเป็นจุดจําหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์ต่างๆจากจํานวนร้านโครงการหลวงในเขตกรุงเทพและปริมณฑล10แห่ง ร้านโครงการหลวงแห่งนี้ได้เปิดจําหน่ายมาเป็นเวลามากกว่า10ปีดังนั้นเพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผลโครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์อื่นๆอย่างสะดวกและมั่นใจยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ โครงการหลวงจึงปรับปรุงร้านจำหน่ายทั้งสองแห่งซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนให้มีความทันสมัยมุ่งเน้นความสำคัญในมาตราการป้องกันโรคโควิด1 9แบบ New n o r m a l และการปฏิบัติตามหลัก Social d i s t a n c i n g เพื่อลดความแออัดมีการจัดวางผลิตผลและผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวพืชไร่ชากาแฟผลิตภัณฑ์แปรรูปและอื่นๆอีกกว่า500รรายการขณะน,นี้มีผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอดจากงานวิจัยใหม่ได้แก่ ยาสีฟันสมุนไพรที่ผสมผสานสารสกัดจากสมุนไพรกว่า7ชนิดชาสมุนไพรเห็ดหลินจือฝักวานิลาและภายในร้านโครงการหลวงทุกสาขายังมีกระเช้าของขวัญปีใหม่ในราคาประหยัดให้เลือกถึง8แบบรวมถึงจัดช่องจำหน่ายออนไลน์เพื่อความสะดวกของประชาชนเพิ่มมากขึ้นจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธทรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ